ก็ขอบุญกุศลที่อาตมามีชีวิตในวันหนึ่งได้เทศน์ศรัทธาฟัง ศรัทธาก็มีชีวิตในวันหนึ่งได้ฟังอาตมาเทศน์ บุญใส่บาตรหยาดปกไว้พระสวดมนต์ ปฏิบัติศีลธรรมกรรมฐานบุญได้ฟังเทศน์ฟังธรรม ขอหยาดน้ำลงดิน ฝากคือแม่ธรณีเทพดาเทพบุตรเทพดาตนมีอิทธานุภาพจงได้โมทนาสาธุการแล้วก็ขอฝากบุญนี้ ที่เราได้ฟังเทศน์ฟังธรรมและบุญกินบุญทานเฮาน้อยมากได้ประการฉันใดนำไปคือพ่อแม่ปิตามารดา ปู่ป้าอาลุงสามีภรรยาบุตรธิดาลูกเต้าเจี้ยจาดเผ่าวงวานของหมู่เฮาเจ้าข้าตายเก้าโนเหมิน เจ็ดเจนเก้าเก้าเข้าคูณเป็นแดนแสนเจนเข้าคูณเป็นขนาดบัดนี้ได้หลังน้ำยาตานสู่ตัวหา ยัง บุพการีพ่อแม่ปิตามารดาปู่ป้าอาลุงเหล่านั้นขอเปิ้นได้พ้นทุกข์พ้นยากเคลื่อนค่ายจากผีเพศ คือไปเกิดในที่ดีได้บุญกุศลที่หมู่เฮาเจ้าข้าวที่นี่ แล้วแลขอแผ่ไปหายังแม่เจ้าจามเทวีปฐมกษัตรีเมืองนครหลีพุนใจแก้วกลางกุยา ครูบาอาจารย์ที่ตามแม่เจ้ามหาลอยนำศาสนามาเผยแผ่ตั้งทัพนาไว้ในหลีพุนใจนครแต่เก่าแต่เดิม อันอยู่ในสักกังโลกกังล้อพระนิพพานังจงได้รับส่วนบุญกุศลตานเต้าจตุโลกบาลทั้งสี่ตานเต้าปัญญาอินตานเต้าปัญญาพรหมตานเต้าปัญญายมราช ขุดหนักน้ำปลาไม้สวนยักษ์กุมพันเสือบานเจนเมืองสเพสตาสเพปานาสเพภูตาสเพนักขตาสเพเตวาสุขิตาหุนตุสเพชนาสุขิตาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขขอบุญกำบุญจูสตาเจ้าข้ากุบาลกุจอง ที่ฟังพระธรรมเทศนาอยู่นี่หิหือมาหาหือได้กำบัดทุกอย่างไรจะได้ปรากฏ เกิดมาพบได้เจนใดจาดใดขอพระศาสนธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามั่งบุญทุนเต้าได้เข้าของ ทรัพย์สินเนืองนอง และแม่นที่สุดปรารถนาได้ถึงซึ่งมรรคผลนิพพานขอ ให้ได้เข้าใกล้ต่อมรรคผลนิพพานในอนาคตการจะมาปลายนานใกล้นี้ทั่วถึงทุกคนทุกท่านเนอ อายุวันโนสุขังปะลัง